โหยับ อ๋อฮ เคจ่ายช่วยเท่านั้น2เป็นวายขอหน้าชมพูแถวหนึ่งถึงจะฟื้น โอ้ไม่ได้แล้ววะวายมันหายไปแล้วอุ้ยแต่มันก็ลงอยู่ดอกนี้โอเค รู้เรื่องเพื่อนสวยโอ้โหนึกว่าจะหลับซะแล้ว คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีจักรยานในการรับชมเด้อ ก็สวัสดีสวีดัตวัยรุ่นไทยสายเบ็ดสายเสี่ยงดวงทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมกับช่องของบักหมานพารวยกับผมบักหมานเช่นเคยนะฮะก็ วันนี้เรามากับงบที่50 บาทนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันว่างบ50เล่นสาวถ้ำสูตรนี้มันจะรอดไหมนะฮะก็ เราจะสตาร์ทที่ bet 1 บาทนะฮะพร้อมเปิดโบนะแล้วก็หมุนล่อมัน3ครั้งนะฮะใครกดในโทรศัพท์ก็สามารถกดเหมือนกันได้เลยนะฮะคุณผู้ชมจัดไป เขียวอุ้ยหน้าแดงเฮ้ย เปิดหัวดีว่ะ ไม่เปิดหัวดีว่ะ หมุนแรกจ่ายนอก10จ่ายสวย อุบะ อู้ หมุนแรกทำงานเลยครูบาอาจารย์ค่ะ โอเคหมุนล่อมัน3ครั้งเสร็จแล้วนะ แล้วเราก็เปลี่ยน bet ที่เราอยากจะเล่นได้เลยนะฮะใครงบเยอะก็ใส่เยอะกว่านี้นะหรือว่าใครงบน้อยกว่านี้ก็ใส่น้อยๆนะ เปลี่ยน bet แล้วเราก็ทำการใส่ auto 80รอบหมุนได้เลยนะฮะถ้ามันแตกนะมันพอมีกำไรเราอยากจะเพิ่ม bet นะก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะแล้วก็ใส่ auto 80รอบนะฮะไม่ต้องกลับไปกดสูตร bet บาทใหม่นะ มา อุ้ย2เป็น Y มีเขียวมี A จ่าย อุ้ยมันจ่ายนอกสดใสว่ะ อู้ เฮ้ยมันเอา bet ถูกๆมาล่อให้เราขึ้นปะวะอุ้ยฟ้า เช็ดคอก โอ้แล้ว free game ลงปะเนี่ยอุ้ยหน้าแดงแรงฤทธิ์ โอ้โห bet 5 บาท มึงไหลโหดเกินเพื่อนโอ้โห เกือบลง free game ด้วยดูมันไหลดิ โอ้โหเกือบ300เท่า combo เนี้ย แม่งไหลนอก โหดมากนะ โอเคมันพอมีกำไรแล้วก็ขออนุญาตขยับขึ้นมาที่20เลยแล้วกันนะคุณผู้ชมมันพอมีทุนขึ้นมาสู้แล้วก็ไปต่อแล้วกัน มา ขอเฮงๆแล้วกันทำลูกรักวันนี้นะ แล้วก็บางคนถามว่าทำไมผมเล่นแล้วมันไม่ค่อยปังเลยนะฮะก็เวลาเล่นค่าแนะนำทุกครั้งนะฮะเราต้องคอยอ่านเกมมันด้วยนะ สมมติว่าตอนเนี้ยเราเล่น bet ยี่อยู่ใช่ไหมอุ้ย free game ลงแล้วมันไม่จ่ายเลยอ่ะเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีโดยการเพิ่ม bet นะฮะหรือไม่ก็ลด bet ลงนะอย่าไปสู้ bet เดิมยาวๆนะเพราะบางที bet 20มันอาจจะกำลังไม่จ่ายนะแล้วเราไปสู้มันอย่างเดียวไม่เปลี่ยนไม่เพิ่มไม่ลดเลยมันก็ไม่รอดนะ ต้องคอยอ่านเกมมันนะถ้ามันไม่จ่ายก็เปลี่ยน bet จะลดหรือจะเพิ่มก็แล้วแต่ทุนนะแต่ต้องคอย อ่านเกมมันให้ออกนะว่ามันจ่ายหรือเปล่า bet นั้นนะ มา อุ้ยจ่ายต่อขอ K1 โอ้ไม่เข้า ลั่นๆดิเพื่อน สี่หมุนสุดท้ายโอ้โหเค ฟรีแรกแม่งโคตรเสิงคิงเลยวะโอ้โหยับ โอ้โห เคจ่ายช่วยเท่านั้นสองเป็นวายขอหน้าชมพูแถวหนึ่งถึงจะฟื้นโอ้ไม่ได้แล้ววะวายมันหายไปแล้วอู้แต่มันก็ลงอยู่ดอกนี้โอเครู้เรื่องเพื่อนสวยโอ้โหนึกว่าจะหลับซะแล้ว ข้านึกว่าจะหลับซะแล้ว นึกว่าจะไม่รอดการจับกุมซะแล้ว 3,216 บาทก็โอเคนะ มาใส่แม่ง50เลยแล้วกันแล้วก็เปลี่ยนเบ็ดได้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะ มา ความจริง โอ้ย โอ้โหความจริงเราควรเลิกนะ แล้วมัน โอ้โห กดไป2หมุนแม่งฟรีรอบ2ลงไวจัดเลยวะ มา ขอลั่นๆโอ้โหแม่งหน้าแดงตัวจ่ายกู โอ้โห ถ้ำ เกินปุยมุ้ยเพื่อน เขียวโอ้ 3,240 ดอกเดียวรู้เรื่องเบื้องแตกดิเพื่อนเค1มาไม่มาอู้สวย ดอกเดียวรู้เรื่อง นึกว่าจะเกลือหนักแล้วละคลิปนี้นะ ไอ้เขียวช่วยไว้ มา สามหมุนท้าย อุ้ยขออีก800ได้ปะกำไร10,000ถึงแน่แม่จ๋าอีกคอมโบเดียวโง่ๆอะไรก็ได้โอ้โห เฮ้ยขาดอีก60 บาทกำไร 10,000 วะเอง พอดีเป๊ะมากไอเวนโอ้ฟ้าจ่ายปิดฉากมีเจคอมโบนี้ก็คิดตังค์นี่เพื่อนโอ้สวย10จ่ายต่อโอ้ยคอมโบเดียวรู้เรื่องโอเคคุณผู้ชม หมุนสุดท้ายสไตล์ PG มันไม่จ่ายเราอยู่แล้วเอ้ยจ่ายวะ120โอเค ก็งบเราคลิปนี้นะ50 บาท โอ้โหกำไรเยอะจัดเลยนะฮะกำไรไป 13,000 โอเคก็ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย